วันนี้เราจะพามาดูวิธีการประกอบเตียงครับ ขั้นตอนแรกก็ใส่ขาเข้าไปก่อนครับ ใส่ขาเข้าไป ยิงน็อตเข้าไป จะมีน็อตอยู่ทั้งหมดสี่ตัวครับ ยิงสี่ตัวแล้วก็ขาก็จะมีทั้งหมด 10 ตัว 10 ตัวจะมีบล็อกละห้าตัวครับ ยิงยึดเข้าไปให้เรียบร้อยก่อนขั้นแรก ขั้นตอนต่อไปก็จะได้ไปใส่ตัวยึดระหว่างบล็อก ก็จะมีตัวยึดระหว่างบล็อกครับ ได้ยึดให้หมดก่อนครับ ใส่น็อตยึดให้เรียบร้อยครับ นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาใส่เป็นตัวยึดระหว่างบล็อก เพื่อไม่ให้บล็อกมันเลื่อนออกจากกันครับ ก็จะใส่ข้างละ บล็อกละสองตัว ก็จะมาเกี่ยวกันไว้ครับ เกี่ยวกันไว้เพื่อไม่ให้มันเลื่อนออกจากกัน เวลาไปติดตั้งให้ลูกค้า ข้างนั้นเรียบร้อยแล้วครับ อีกบล็อกหนึ่งก็มาใส่เหมือนกัน แต่สลับข้าง ให้มันเกี่ยวกัน ยิงเข้าไปจะมีน็อตยึด ข้างละ ตัวละหก ตัวหนึ่งจะมีน็อตยึดหกรู นี่ครับ ใส่ลักษณะนี้ ยิงเข้าไป เสร็จเรียบร้อยก็จะลองเอามาสวมกันดูครับ ว่ามันได้ไหม นี่ก็จะสวมลองดูก่อนครับ ถ้าไม่ได้ก็จะได้แก้ใหม่ อันนี้ก็ไม่ตรงเท่าไหร่ครับ บล็อกไม่ตรงกัน ก็จะได้ขยับใหม่อีกนิดนึง ต้องขยับใหม่นิดนึงก่อน นี่ครับ หัวก็จะเป็นลักษณะนี้ ประกอบเสร็จนี่จะสวยงามมากครับ สนใจเข้ามาดูสินค้าได้ที่ร้านโนนตูมเฟอร์นิเจอร์ทุกสาขาครับ